วันนี้นะคะเดือนมี 2 เมนูยอดฮิตตัวขายดีของที่ร้านมาแนะนำค่ะ มาที่เมนูแรกค่ะ เมนูอเมริกาโน่ส้มนะคะ เดือนใช้เป็นส้มมาลีแบบ 100% แบบกล่องแบบนี้นะคะ เบสกาแฟเข้มข้นที่ชงจากเครื่องชงโมกาพอตค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ เมนูนี้จะไม่มีน้ำเป็นส่วนผสมค่ะ ต่อมาที่เมนูอเมริกาโน่ส้มยูสุนะคะ คือไซรัปยูสุจากแบรนด์อโรมาค่ะ น้ำเปล่า น้ำเบสกาแฟเข้มข้นที่ชงจากเครื่องชงโมกาพอตค่ะ และน้ำเชื่อมนะคะ
อเมริกาโน่น้ำส้ม ปริมาณส่วนผสมมีน้ำส้มสายน้ำผึ้ง 3 ออนซ์ค่ะ น้ำเชื่อม 2 ช้อนโต๊ะ เบสกาแฟเข้มข้นจากหม้อต้มโมกาพอต 3 ออนซ์ค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นแก้ว 20 ออนซ์ค่ะ เทน้ำเชื่อม 2 ช้อนโต๊ะ ลงไปในน้ำส้ม จากนั้นเทส่วนผสมนี้ใส่แก้วรอไว้เลยค่ะ เติมน้ำแข็งให้เต็มค่ะ จากนั้นค่อยๆเทน้ำกาแฟลงไปเลยค่ะ ปิดฝาค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นน้ำส้มสายน้ำผึ้งนะคะ เพราะให้สีสวยและรสจัดค่ะ มาที่เมนูอเมริกาโน่ส้มยูสุกันค่ะ ปริมาณส่วนผสมมีไซรัปยูสุ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเชื่อม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำสะอาด 3 ออนซ์ค่ะ เบสกาแฟเข้มข้นจากหม้อต้มโมกาพอต 3 ออนซ์ค่ะ เริ่มจากผสมไซรัปยูสุ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เทลงไปผสมในน้ำสะอาดเลยนะคะ เทออกให้หมดค่ะ เพราะว่าไซรัปตัวนี้นะคะ มีเนื้อส้มอยู่ด้วยนะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อม 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนผสมให้ส่วนผสมเข้ากันทั้งหมดนะคะ เทใส่แก้วได้เลยค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วแล้วนะคะ ค่อยๆเทเบสกาแฟเข้มข้นลงไปเลยค่ะ